ดิวอริสรากระแตน้องไซรัสบินไปอยู่ไต้หวัน เอ็นดูลูกชายหล่อมาก ขโมยหัวใจพี่ๆชาวโซเชียลไปเต็มๆสำหรับน้องไซรัส ลูกชายสุดที่รักของดิวอริสรา และสามีเซบาสเตียนลี และเรียกว่าเวลาผ่านไปเร็วมาก เพราะตอนนี้น้องไซรัสอายุครบ 5 เดือนแล้ว และล่าสุดดิวอริสราก็เพิ่งหอบลูกชายไปไต้หวัน และจะไปอยู่ที่นั่น 2 เดือน งานนี้คุณยายก็เลยขอมาลาหลานรัก เรียกว่าใครได้เห็นรูปของน้องไซรัส ล่าสุดต้องบอกเลยว่าหล่อมากๆ ตั้งแต่เด็กจริงๆ ซึ่งดิวได้โพสต์แคปชั่นไว้ว่า คุณยายมาบอกลาผมก่อน ผมจะบินไปอยู่ไต้หวัน 2 เดือนครับ คิดถึงผมกันด้วยนะครับ ไต้หวัน first time returning to hometown และโพสต์ต่อมากับภาพน้องไซรัสที่ถ่ายรูปคู่กับเค้กฉลองอายุครบ 5 เดือน ก่อนจะบินไปไต้หวัน กับแคปชั่นของพี่ดิวที่เขียนไว้ว่าไซรัส 5 months ผมครบรอบ 5 เดือนผมก็จะบินไปไต้หวันบ้านป๊าป๊าผมเลยครับ และล่าสุด แม่ลูกก็บินถึงไต้หวันอย่างปลอดภัยแล้วด้วย พร้อมบอกว่าไว้ติดตามไซรัสผ่านทาง IG หรือสตอรี่หมามีนะ ขอขอบคุณภาพครอบครัวดิวอริสราภาพแหล่งข้อมูลข่าวสนุก.com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ